วัย ห้าสิบห้า ปีมีคนรุมจีบ สี่สิบ คน เอ้ ชุติมาเผยรักครั้งใหม่หลังเลิก ฟร้อง ในวัย ห้าสิบห้า ปิดฉากรักย้ำชัดไม่มีรีเทิร์นสำหรับ เอ้ ชุติมา นัยนาและอดีตแฟนหนุ่ม ฟร้อง ศุภกิจ หลังจากเลิกกันไป แล้วมีประเด็นร้อนแรงถึงขั้นฟ้องร้อง ล่าสุดสาวเอ้ก็ได้จบไม่ฟ้องแล้ว รับจบไม่สวยแต่ให้อภัยเพื่อไปมีอนาคตที่ดี ถือว่าเป็นการตัดหางปล่อยวัดไปเลย นอกจากนี้สาวเอ้ได้อัปเดตสถานะหัวใจที่ตอนนี้ยังโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตนนั้นแฮปปี้กับชีวิตโสดมากๆ และฮอตเสน่ห์แรง ถึงขั้นมีคนต่อแถวรุมจีบถึง สี่สิบ คนเลยทีเดียว ตนแอบติดใจสาวหล่อ เพราะเทคแคร์เอาใจเก่ง แต่อย่างไรก็ขออยู่แบบโสดๆแบบนี้ไปก่อน